สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยกับข่าวสารเชลซีและข่าวดูการฟุตบอลแบบนี้นะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังมานะจริงๆเยอะเลยนะครับผมทั้งเรื่องบทสัมภาษณ์ของมาเรสกาก่อนเกมในคืนนี้นะแล้วก็อนาคตของชาโลบานะครับผมแล้วก็มีการบอกว่านะเชลซีเป็นเต็งที่จะคว้าฮุยเซนมากขึ้นด้วยนะครับผมอ่ะ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะที่อย่างที่บอกไปคืนนี้นะครับผมเวลาตี 2นะเชลซีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเยอร์กาเด้นนะครับผมอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยชนะไป4-1นะแล้วก็นัดนี้นะครับผมจะเจอกันในเวลาตี 2คืนนี้นะคืนวันพฤหัสเช้าวันศุกร์นะครับผมก็เชลซีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเยอร์กาเด้นนะแล้วก็ถ้าเชลซีชนะเข้าไปได้นะครับผมจะไปรอบชิงชนะเลิศเลยนะจะเจอผู้ชนะระหว่างเบติสแล้วก็ฟิออเรนติน่านะถึงตอนนั้นค่อยไปว่ากันละกันนะว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับผมทีนี้ บทสัมภาษณ์ของมาเรสกาก็มีให้เหมือนกันนะครับผมยาวเหยียดเลยนะมาเรสกาบอกว่า นักข่าวเนี่ยถามมาเรสกานะครับผมเอาว่าพาเมอร์เนี่ยจะกลายเป็นนักเตะคนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์รายการนี้นะแล้วก็การไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าด้วยนะและทีนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเป็นวันเกิดเขานะฉลองวันเกิดยังไงนะครับผมมาเรสกาเนี่ยบอกว่า เราเนี่ยบอกเลยนะว่าการแข่งขันยุโรปเนี่ยที่เราเนี่ยพยายามจะคว้าชัยนะตอนนี้เนี่ยเราก้าวเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับผมกำลังใกล้ที่จะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะแล้วก็หวังว่าเราเนี่ยจะคว้าแชมป์ได้ด้วยนะแต่ก้าวแรกเลยคือการทำงานของเราเนี่ยจะต้องเริ่มในเกมวันพรุ่งนี้แล้วก็พยายามเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้นะ ในส่วนของพาเมอร์เนี่ยเขาเนี่ยมีเกมที่ดีกับลิเวอร์พูลนะทำประตูได้แล้วก็ฉลองวันเกิดได้ด้วยนะทุกอย่างก็ตรงไปตรงมานะเมื่อวันที่เขาเนี่ยเข้ามาฝึกซ้อมนะครับผมเมื่อวานเรามีการฝึกซ้อมกันเขาเข้ามาฝึกซ้อมนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาไปทำอะไรต่อหรือเปล่านะแต่แน่นอนเขาอยู่ในอารมณ์ที่ดีมากๆเลยนะ นักข่าวถามนะครับผมเอาการที่ไกเซโดเนี่ยได้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรนะครับผมเนี่ยเขากำลังจะกลายเป็นนักเตะที่สำคัญสำหรับทีมและสำหรับคุณมากแค่ไหนนะและคิดว่าจะมีโอกาสปรับปรุงสัญญาในอนาคตให้กับเขาหรือเปล่านะครับผมมาเรสกาเนี่ยบอกว่า มอยเซส ไกเซโดเนี่ยทำได้ดีเลยนะตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาเลยเขาเนี่ยทำงานหนักนะแล้วก็ทำงานได้ดีเลยเขาถ่อมตนสิ่งดีนะครับผมเกี่ยวกับไกเซโดเลยคือเขาปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเพื่อนร่วมทีมและก็นักเตะเยาวชนแม้ว่าเขาจะอายุยังน้อยนะแล้วในแง่ของสัญญาเนี่ยเอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดเรื่องสัญญานะตอนนี้เนี่ยเราต้องมุ่งเน้นไปที่การจบฤดูกาลให้ได้ดีที่สุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะ อธิบายให้ฟังหน่อยนะว่าการคว้าถ้วยใบนี้เนี่ยสำคัญแค่ไหนสำหรับคุณนะและมันจะหมายถึงอะไรสำหรับคุณด้วยเพราะมันเป็นถ้วยแชมป์แรกของคุณในฟุตบอลยุโรปในฐานะผู้จัดการทีมนะอันนี้ตอบได้ดีนะครับผมมาเรสกาบอกว่า โหแน่นอนสำคัญแน่นอนนะสำคัญแน่นอน 100% เลยสำหรับหลายเหตุผลเลยนะแต่เหตุผลหลักเนี่ยคือเราเนี่ยต้องการให้สโมสรน่ะคว้าถ้วยรางวัลด้วยนะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องพยายามคว้าถ้วยใบนี้ให้ได้นะเพราะเราอยู่ในรายการนี้ มันสำคัญสำหรับผมนะแต่สำหรับผมเนี่ยมันสำคัญมากกว่าสำหรับสโมสรตอบดีนะสำหรับแฟนๆเนี่ยเราพูดมาหลายครั้งแล้วนะมันคือถ้วยเดียวที่เชลซีเนี่ยไม่ได้ชนะมาในอดีตนะครับผมและเชลซีเนี่ยสามารถเป็นแชมป์สโมสรแรกในยุโรปที่จะชนะทุกรายการในยุโรปดังนั้นมันก็มีดีนะครับผมสำหรับสโมสรเช่นกันด้วยนะ แน่นอนคุณเนี่ยต้องการชนะทั้ง2อย่างนะและคุณเนี่ยชนะรายการนี้และไม่แต่ถ้าสมมติว่าคุณชนะรายการนี้และไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกหรือได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแต่ไม่ชนะรายการนี้คุณคิดว่ามันคือความสำเร็จมากกว่าหรือเปล่านะมาเรสกาบอกว่า ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยนะจริงๆเนี่ยผมไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำผมแค่คิดถึงเกมในวันพรุ่งนี้นะและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเกมกับนิวคาสเซิลดังนั้นเนี่ยว่ากันไปทีละเกมนะจากนั้นเนี่ยเราจะมาดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถไปถึงอะไรได้หรือเปล่านะและเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมเราจะเห็นกันแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะ ในเกมแรกเนี่ยคุณพูดถึงความสำคัญนะครับของเกมกับเยอร์กาเดียนที่จบด้วยเสียงโห่นะครับโทษดิเกมกับวอร์ซอนะที่จบด้วยเสียงโห่มันสำคัญแค่ไหนนะที่คุณเนี่ยไม่สามารถทำแบบนั้นในเกมในวันพรุ่งนี้ได้ มาเรสกาบอกว่ามันสำคัญมากนะอย่างที่คุณพูด หลังจากเกมนั้นเนี่ยผมเนี่ยบอกว่าเกมที่2นะกับวอร์ซอเนี่ยมันไม่ดีพอนะดังนั้น ประสบการณ์นั่นแหละมันจะหวังว่าจะช่วยทีมเราได้นะนักเตะและพวกเราเนี่ยทุกคนเราเนี่ยจะทำหน้าที่ของเราในเกมในวันพรุ่งนี้นะเราพยายามจะเล่นให้ดีพยายามจะชนะอีกครั้งหนึ่งและสร้างโมเมนตัมที่คุณพูดถึงนะดังนั้นเนี่ยมันสำคัญมากๆด้วย การที่มันจบลงด้วยเสียงโห่เนี่ยมันทำให้รู้สึกผิดหวังหรือเปล่านะมาเรสกาบอกว่าแน่นอนแน่นอนเลยแม้ว่าผลเกมแรกนะครับผมจะจบไป0-3นะแต่เกมที่2เนี่ยในบ้านมันไม่ดีเลยนะมันไม่ใช่มาตรฐานที่เราคาดหวังได้จากนักเตะอย่างที่ผมพูดนะหวังว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะชนะเกมแล้วก็เล่นได้ดีด้วยเหมือนกัน อัปเดตอาการบาดเจ็บหน่อยนะรายงานล่าสุดนะครับผมจากมาเลสกานะบอกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรบาดเจ็บเพิ่มเติมนะมาร์คกิลอาจจะมีส่วนร่วมในวันพรุ่งนี้ได้นะยังไม่แน่ใจสำหรับเขาเนี่ยมันดีขึ้นนะแต่เราหวังว่าเขาจะมีการซ้อมเพิ่มอีกสักหน่อยและเขาเนี่ยน่าจะกลับมาร่วมทีมได้ด้วยเหมือนกันนะทีนี้ นักข่าวก็ขยี้นะถามว่า คุณมองนักเตะในตำแหน่งกองกลางระยะยาวเนี่ยมากแค่ไหนนะมาเลสกาบอกว่าโอ้ผมตอบได้เลยนะแต่ตอบสำหรับนักเตะที่มีอยู่นะไม่ขอพูดถึงคนที่ไม่อยู่แล้วกันไกเซโดเนี่ยผมเห็นเขาเป็นเบอร์6นะในการเล่นของเขาเนี่ยตั้งแต่เริ่มเลยเล่นในเกมหลังๆเนี่ยเขาเนี่ยเล่นบางเกมในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็ในบอลของเขานะครับผมก็คือตำแหน่งเบอร์6นะแต่สำหรับเอนโซ ฟ r นันเดสนะครับผมเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ย เราเนี่ยพยายามปรับปรุงกับเขามาตั้งแต่วันแรกนะเพื่อทำให้เขาเนี่ยทำประตูและแอสซิสต์ได้มากขึ้นนะตัวเลขเขาก็พัฒนาขึ้นด้วยเหมือนกันนะและผมเนี่ยยังคิดว่าเขาเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกนะผมยังคิดนะว่าในวิธีการเล่นของเขาเนี่ยเขาคือผู้เล่นที่สามารถทำประตูให้เราเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ 10-15 ประตูในแต่ละฤดูกาลได้เลยดังนั้นเนี่ยเขาเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับผมโรเมโอลาเวียนะครับผมก็คือหมายเลข6เช่นเดียวกับไกเซโดนะ เราเนี่ยพูดมาหลายครั้งแล้วนะเมื่อทุกคนฟิตนะทั้งลาเวียทั้งเจมโฟฟาน่าแล้วก็แจ็คสันเนี่ยทีมถ้าพบมีพวกเขาอยู่นะทีมจะดีกว่านี้แน่นอนนะน่าเสียดายที่บางคนเนี่ยบาดเจ็บนานนะครับผมและหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะรักษาอาการความฟิตไว้ได้จนจบฤดูกาลด้วยเหมือนกันนะ คำถามต่อไปนะครับผมในการแข่งขันเนี่ยคุณถูกมองว่าเป็นทีมเต็งตั้งแต่วันแรกเลยนะมันเป็นความกดดันหรือเปล่านะมาเรสกาบอกว่า เมื่อคุณเข้าร่วมการแข่งขันนะหรือเล่นเกมที่คุณต้องการชนะเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคุณเนี่ยต้องทำงานให้สำเร็จและสิ่งที่สำคัญเลยคือการทำให้ผู้เล่นเนี่ยเชื่อว่าไม่มีเกมไหนง่ายนะไม่มีเกมไหนที่คู่แข่งเนี่ยที่ง่ายเลยเพราะว่าทุกเกมเนี่ยสามารถเป็นเกมที่ยุ่งยากได้หมดเราเนี่ยพูดถึงเกมที่2กับบอซอนะเกมแรกเนี่ยเราชนะมา 3-0 แต่เกมที่2เนี่ยเรามีปัญหานะแล้วก็อาจเสียประตูอีกหลายครั้งเลยนะครับผมมันซับซ้อนเสมอนะและแน่นอนมันคือการแข่งขันที่เราอยู่นะแล้วเราพยายามจะคว้ามันให้ได้แม้ว่าเราเนี่ยต้องเริ่มเกมจากเพย์ออฟนะครับผมแต่เราเนี่ยก็ยังอยู่ในการแข่งขันนี้แล้วเราพยายามชนะมันให้ได้ก่อนอื่นเนี่ยคือการต้องผ่านรอบรองชนะเลิศไปก่อนนะครับผมเพื่อไปเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้ด้วยนะ สามคำถามสุดท้ายนะครับผมถ้าคุณไปรอบชิงชนะเลิศได้นะคุณอยากจะเจอทีมไหนระหว่างฟิออเรนติน่าหรือว่าเรอัลเบติสนะครับผมมาเรสกาบอกว่าโอ้จากใจเลยนะผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้วผมเนี่ยนับถือมานูเอล เปเรกรินีเป็นหนึ่งในแบบตัวอย่างของผมเลยนะเขาคือหนึ่งในผู้ปกครองทางอาชีพของผมเลยเพราะผมเนี่ยทำงานกับเขามานานถึง4ปีเลยนะ2ปีในฐานะนักเตะและ2ปีในฐานะโค้ชผมเนี่ยคุยกับเขาเยอะเลยเหมือนกันนะเมื่อมีผมเนี่ยมีปัญหานะผมจะโทรไปหาเขาเพื่อขอปัญหานะเพื่อช่วยให้เขาเนี่ยในการแก้ปัญหาของผมนะผมจะดีใจสำหรับเปเยกิรินี่เลยนะแต่ในขณะเดียวกัน ฟิออเรนติน่าเนี่ยเป็นทีมจากอิตาลีนะผมเนี่ยมาจากอิตาลีผมเคยเล่นหนึ่งในฤดูกาลกับฟิออนะครับผมและตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยสำหรับเรานะมันคือเกมสำหรับพรุ่งนี้นะและจากนั้นค่อยไปดูกันว่าเราจะเจอ1ใน2ทีมไหนนะครับ คุณเรียนรู้อะไรจากอาชีพการเล่นของคุณนะและคุณเนี่ยเคยคว้าแชมป์ยูโรป้ามาแล้ว2ครั้งนะมันเป็นแชมป์ยุโรปสำคัญสำหรับคุณนั่นหมายถึงอะไรสำหรับคุณในอดีตและก็อนาคตด้วยมาเรสกาบอกว่ามันสำคัญนะเพราะมันช่วยสร้างตัวตนของคุณขึ้นมานะประสบการณ์ทั้งหมดผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้วนะว่าประสบการณ์ที่ดีที่สุดในแง่ของทัศนคติของผู้ชนะเนี่ยคือตอนกับยูเว่นะเพราะมันคือสโมสรที่คุณเนี่ยจะเข้าใจทั้งในเรื่องของการฝึกซ้อมคุณต้องการชนะแม้กระทั่งเกมเล็กๆนะดังนั้นทัศนคติก็คือผู้ชนะในการแข่งทุกรายการด้วยเหมือนกันมันดีนะที่เราจะได้แชมป์นะเพราะคุณเนี่ยเรียนรู้วิธีการชัยชนะนะเราเนี่ยพูดถึงหลายครั้งแล้วนะว่าเชลซีเนี่ยคือสโมสรใหญ่ที่มีถ้วยรางวัลในอดีตมากมายเลยแต่เราเนี่ยต้องเรียนรู้วิธีการชนะด้วยทีมชุดนี้ที่แตกต่างออกไปจากในอดีตที่เคยชนะรางวัลสำหรับสำคัญสำหรับเชลซีมาเยอะด้วยเหมือนกัน คำถามสุดท้ายนะครับผมมันสำคัญแค่ไหนนะเพราะนักเตะในห้องแต่งตัวส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่เคยคว้าแชมป์เมเจอร์รายการใหญ่ในยุโรปเลยนะครับผมมาเรสกาบอกว่าผมเนี่ยทำให้ผู้เล่นเข้าใจก่อนนะว่าก่อนอื่นเนี่ยในแต่ละวันคุณต้องทัศนคติเพื่อชัยชนะขึ้นมาก่อนพยายามชนะเกมเล็กๆผมเนี่ยเคยพูดไปแล้วนะครับผมในรายการเนี่ยแข่งขันเนี่ยคุณจะต้องเจอเนี่ยอย่างคอนเฟอเรนซ์ลีกที่เราเริ่มเล่นจากเพย์ออฟเนี่ยเราต้องการพยายามชนะนะในการแข่งขันนี้นะหวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้เล่นในรายการอื่นๆนะแต่ตอนนี้เนี่ยความเป็นจริงมันก็คือความเป็นจริงนะครับผมก็คือ นักเตะไม่มีประสบการณ์ก็จริงแต่เราก็จะค่อยจะสร้าง mentality กันไปได้เรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะ โดยรวม สิ่งที่ข้อดีที่ชอบนะก็คือมาเรสกาบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลยนะก็คือมาเรสกาบอกว่าสำคัญสำหรับผมเหมือนกันนะถ้วยใบนี้นะแต่สำคัญมากกว่าก็คือสโมสรนะครับผมสโมสรเนี่ยถ้าคว้าแชมป์รายการนี้ได้จะเป็นสโมสรเดียวในยุโรปที่คว้าแชมป์รายการยุโรปได้ทุกรายการด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าคืนนี้เนี่ยจะได้เข้าไปสู่ในรอบชิงชนะเลิศและจะเจอทีมไหนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แค่บทสัมภาษณ์นี้ก็ยาวมากแล้วนะเอาทีนี้ไปเรื่องอนาคตของนักเตะหน่อยนะครับผมอย่างเทรเบอร์ชาโลบานะอันนี้เนี่ยรายงานจากคีเรนกิลของ Daily Mail นะครับผมถึงแม้ว่าการที่ชาโลบาเนี่ยถูกดึงตัวกลับมาและจะทำผลงานได้ดีเลยนะครับผมแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกขายออกไปก็ได้เหมือนกันนะ รายงานจาก Daily Mail นะครับผมบอกว่าท่าทีของเชลซีเกี่ยวกับอนาคตของชาโลบานะครับผมยังคงไม่เปลี่ยนแปลงหลังจากที่เขาเนี่ยกลายเป็นตัวจริงในช่วงท้ายฤดูกาลนะกองหลังวัย 25 ปีเนี่ยคาดว่าจะถูกขายในช่วงซัมเมอร์นี้นะซึ่งเป็น 1 ปีนะครับผมหลังจากที่พวกเขาเนี่ยพยายามจะปล่อยชาโลบาออกไปนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยทำได้แค่ออกไปยืมตัวกับคริสตัลพาเลซนะชาโลบาเนี่ยถูกเรียกกลับมาในเดือนมกรานะหลังจากที่เวสซี่โฟฟาน่ามีอาการบาดเจ็บหนักนะตั้งแต่นั้นเนี่ยก็ด้วยฟอร์มที่ดีของเขานะครับผมทำให้เขาเนี่ยเบียดตำแหน่งตัวจริงมาจากโทนซินอาราบิโอโยได้เลยนะแต่ยังไงก็ตามสโมสรเนี่ยยังคงเชื่อนะว่ากองหลังของพวกเขานะครับผมจะต้องถูกปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งและการขายชาโลบาเนี่ยเพื่อทำกำไรล้วนๆเนี่ยจะช่วยทำให้พวกเขาเนี่ยได้เงินมามากขึ้นอย่างมากด้วยเหมือนกันนะ คือ ถามว่ามันโหดร้ายไปไหมสำหรับชาโลบาผมคิดว่ามันก็โหดไปนิดนึงแต่ถ้าถามว่าถ้าสมมตินะนักเตะรู้เงื่อนไขของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยก็คือกลับมาช่วยแล้วก็เพื่อจะได้อัพราคาตัวเองแล้วก็เผื่อเรียกทีมอื่นที่น่าสนใจเนี่ยมาซื้อเขาไปอะไรมาเนี่ยถ้าสมมตินักเตะเข้าใจแบบนี้ตั้งแต่แรก ก็จะสามารถเข้าใจได้ทั้งสองฝ่ายนะแต่ในมุมของแฟนบอลนะที่เห็นนักเตะมาตั้งแต่แบบโอ้โหตั้งแต่ขึ้นมาแล้วก็ยิงลูกแรกแล้วก็ร้องไห้อะไรประมาณอย่างเงี้ย มันมีผลต่อจิตใจของแฟนบอลด้วยเหมือนกันนะครับผมสุดท้ายเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าชาโลบาจะถูกขายออกไปจริงหรือเปล่าแต่ดูมีเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะถูกขายออกไปมากกว่าด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกันนะว่าในช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้เนี่ยชาโลบาจะช่วยทีมได้อีกมากแค่ไหนและสุดท้ายปลายทางของชาโลบาจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากไซมอนจอห์นสันของ Athletic UK นะครับผมพูดเยอะมากๆเลยนะแต่ไฮไลท์สำคัญเลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการเสริมทัพซะด้วยนะครับผมมีการพูดว่ายังไงนะไซมอนจอห์นสันของ Athletic UK นะบอกว่า ชัยชนะเหนือลิเวอร์พูล3-1 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยไม่เพียงที่จะเป็นการหยุดสถิติไร้ชัยชนะ 11 นัดของเชลซีที่พบกับลิเวอร์พูลนะแต่ยังเป็นผลงานที่ดีที่สุดของฤดูกาลนั้นและสร้างความหวังให้กับแฟนบอลได้เห็นทีมเนี่ยกลับมาสู่เส้นทางลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับทีมชุด rotation ของอาร์เนอร์สล็อตนะครับผมแต่ฝั่งของเอนโซมาเลสกาเนี่ยก็มีปัญหาเช่นกันนะเนื่องจากว่าเพิ่งกลับมาจากสวีเดนนะหลังจากเตะคอนเฟอเรนซ์ลีกมานะทำให้นักเตะเนี่ยได้นอนตอนตี 5ของวันศุกร์เท่านั้นเองนะและซ้อมจริงเนี่ยในเมื่อเช้าวันเสาร์นะก่อนที่จะโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในวันอาทิตย์นะผลชนะเนี่ยทำให้โอกาสไปเล่นแชมเปี้ยนลีกของเชลซีเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นแต่แฟนบอลเนี่ยยังต้องการมากกว่านั้นนะหลังจากทีมเนี่ยไม่ได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมานานถึง8ปีแล้วนะโดยห่างจากแชมป์เนี่ยเฉลี่ยนะครับผมแต่ละฤดูกาลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 27.4 แต้มต่อตลอดช่วงนั้นด้วยเหมือนกันนะแม้ว่าช่วงมาเรสกานะครับผมจะตั้งเป้านะว่าแค่จบ top 4 ในฤดูกาลหน้านะแต่ทีมเนี่ย เริ่มมีแกนหลักนะครับผมอย่างไกเซโด โคพาเมอร์ เอนโซ เฟร์นันเดส รวมถึงรีวายโควิลด้วยนะที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะส่วนโรเมโอลาเวียนะแม้ว่าจะเล่นได้ไม่มากนะเพราะอาการบาดเจ็บนะแต่แสดงให้เห็นเลยว่ามีผลกับทีมมากแค่ไหนหากเขาเนี่ยมีความฟิตที่มากพอนะเชลซีเนี่ยจะมีมิดฟิลด์3คนที่แข็งแกร่งที่สุดในลีกนะครับผมพร้อมด้วยนะคนที่จะเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นอย่างอังเดซานโตสนะหรือว่าดาริโอเอสซูโกนะครับผมรวมถึงเอสบาบิลเลียนด้วยนะครับผมที่จะเข้ามาเสริมในฤดูกาลหน้านะสโมสรเนี่ยวางแผนจะเสริมกองหน้านะแล้วก็ปีกซ้ายถนัดเท้าขวานะครับผมแล้วก็เซนเตอร์แบ็กอีกสักคนหนึ่งในซัมเมอร์นี้และหากว่าคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เนี่ยจะช่วยเพิ่มงบประมาณนะและสร้างแรงดึงดูดนะครับผมเป้าหมายระดับท็อปนะแม้ว่าจะมีข้อกังวลเกี่ยวกับเพื่อนผู้รักษาประตูก็ตามแต่หากว่าพัฒนาไปตามแผนเนี่ยปีหน้าเชลซีน่าจะกลับมาเป็นทีมที่น่ากลัวได้อีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกัน ย้ำนะจากแซมมอนจอห์นสัน ก็คือ ตอนนี้เนี่ยน่าจะยึดแผนน่าจะยึด นักเตะบางคนเนี่ยเป็นแกนหลักไว้ได้อยู่แล้วใช่ป่ะแล้วในซีซั่นหน้าเนี่ยถ้าสมมุติว่าได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขึ้นมาจริงๆมีนักเตะระดับท็อปเข้ามานะครับผมจะทำให้เชลซีเนี่ยมีสามารถติดปีกได้มากกว่านี้อีกนะไหนจะมีเนี่ยตัวเอสบาบิลเลียน เอซูโก้ซานโตสที่จะเข้ามาเสริมทีมด้วยก็น่าจะเป็นการเสริมล่วงหน้าที่เตรียมไว้แล้วด้วยเหมือนกันนะแต่ในซัมเมอร์นี้เนี่ยเชลซีก็อยากจะได้กองหน้าคนใหม่ปีกซ้ายถนัดเท้าขวาคนใหม่รวมถึงเซนเตอร์แบ็กด้วยนะเอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าเชลซีจะได้ใครมาร่วมทีมนะครับ ส่วนจะถามว่าใครได้มาร่วมทีมนะครับผมก็ต้องไปพูดถึงคนนี้เลยนะคนนี้นะครับผมดีนฮุยเซ่นนะครับผมดีนฮอยเซ่นดีนเฮาเซ่นได้หมดเลยนะอันนี้เนี่ยรายงานจากมาก้านะครับผมโดยโจเซ่ดีอาร์สนะมีการบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่สำหรับการเสริมในฤดูกาลหน้านะโดยเป้าหมายต้นๆเลยเนี่ยก็คือดีนฮุยเซ่นกองหลังวัย 20 ปีของบอร์นมัธนะซึ่งโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในพรีเมียร์ลีกนะจนจบฤดูกาลจนตอนนี้เนี่ยถูกจับตาอย่างใกล้ชิดมาจากหลายทีมเลยนะรวมถึงเชลซีนะที่เป็นตัวเต็งเลยที่ยอมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาประมาณ50 ล้านปอนด์แล้วหรือประมาณ68ประมาณ58 ล้านยูโรนะครับผมเพื่อจะคว้าตัวนะครับมาร่วมทีมนะขณะที่ฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ย ยอมรับเลยนะครับผมว่าไม่สามารถนะสู้ค่าจ้างระดับพรีเมียร์ลีกได้นะแม้ว่าจะประทับใจบุคลิกแล้วก็คุณภาพของนักเตะแค่ไหนนะทั้งนี้เนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ต้องการทุ่มเงินมหาศาลแบบ100 ล้านยูโรนะเหมือนกรณีของซาลิบาหรือดานิโยโรนะครับผมและยังคงจะยึดนั่นแนวทางนั้นในการบริหารค่าใช้จ่ายอย่างรอบคอบนะเช่นเดียวกันกับดีลก่อนหน้านี้นะอย่างของจูดเบลลิงแฮมนะครับผมโดยเชลซีเนี่ยจึงเป็นคู่แข่งคนสำคัญเลยที่อาจจะปาดคว้าฮุยเซ่นไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ก็เป็นไปได้นะ ก็ดูทรงแล้วมันถ้าสมมติไม่มีใครเข้ามาแย่อะไรเข้ามาจริงๆหรือเรอัลมาดริดไม่คิดจะเข้ามาจริงๆผมคิดว่ายังไงเชลซีก็น่าจะเป็นทีมที่น่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะได้มาร่วมทีมนะแต่ อย่างที่บอกนะต้องได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยถ้าได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเนี่ยผมคิดว่าเราการันตีได้เลยว่าได้ฮุยเซนแน่ๆนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยโอ้โหทั้งอาร์เซนอลทั้งลิเวอร์พูลอาจจะเป็นตาอยู่ที่เราไว้ใจไม่ได้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกันทุกอย่างอยู่ในมือเราหมดแล้วถ้าเราได้ไปตามเป้าทุกอย่างตัวนักเตะอะไรกันเงี้ยน่าจะเข้ามาอยู่ตามที่เราต้องการมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาจากกองหลังผ่านไปทีนี้ไปพูดถึงผู้รักษาประตูหน่อยก็มาเรื่อยๆเลยนะรายงานจากบิลนะครับผมตื้อเหมือนกันนะบอกเชลซีก็อยากจะได้อยู่อย่างนั้นนะครับผมรายงานจากบิลนะบอกว่าอนาคตของเกกอร์โคเบลที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยยังคงไม่แน่นอนนะโดยมีรายงานนะผู้รักษาประตูชาวสวีดิชรายนี้นะครับผมสามารถอาจจะโทษทีผู้รักษาประตูชาวสวิสรายนี้นะอาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะโคเบลเนี่ยได้เปลี่ยนท่าทีและเปิดกว้างต่อความเป็นไปได้ในการย้ายออกมากขึ้นนะหลังจากที่ปฏิเสธการย้ายไปยังทีมที่สนใจในช่วงแรกนะครับผมเชลซีเนี่ย มีรายงานนะไม่ได้ติดต่อกับโคเบลมานานกว่า 1 ปีแล้วนะแต่การย้ายทีมเนี่ยดูจะเป็นไปได้นะก็ต่อเมื่อสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลดจำนวนผู้รักษาประตูในทีมลดลงไปนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีผู้รักษาประตู 7 คนเลยนะนอกจากนี้แมนยูเนี่ยยังมีข่าวเชื่อมโยงกับโคเบลด้วยนะแต่การย้ายไปยังสโมสรที่กำลังประสบปัญหานะครับผมรั้งอันดับที่ 15 ในพรีเมียร์ลีกอยู่เนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะโคเบลเนี่ยมีสัญญากับดอร์ทมุนด์จนถึงปี 2028 นะและมีค่าฉีกสัญญาของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรนะครับผม ทีนี้เนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับผมหลังจากที่ชนะนะวบวกไป 4-0 นะครับผมฝั่งของโคเบลเนี่ยบอกว่า ถ้าผมเนี่ยแสดงความเห็นเกี่ยวกับข่าวลือทุกอย่างนะผมคงต้องมาออกมาพูดตลอดเวลาแล้วแหละ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงเวลาสำคัญนะผมอยากจะมุ่งมั่น 100% ให้กับสโมสรนะอะไรที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันคงยังไม่เหมาะสมนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยโคเบลจะได้ย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนนะจะเป็นเชลซีหรือเปล่าแต่ก็ก่อนหน้านี้นะเหมือนบิลพยายามจะบอกโอ้โหเชลซีชอบมากเชลซีอยากได้จริงๆนะครับผมแต่สุดท้ายก็ มันก็มาติดเรื่องของผู้รักษาประตูที่เยอะเกินไปนี่แหละไม่ต้องถึง7คนหรอก4คนนี่ก็ไม่รู้จะจัดการยังไงแล้วนะแต่ถ้าสมมติมีขายใครออกไปได้บ้างเนี่ยก็อาจจะมีการเซ็นคนอื่นเข้ามาเพิ่มก็ได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกันแต่เป็นเหมือนแบบเผื่อใจไว้หน่อยอ่ะไม่มีทางจะได้มาหรอกน่าจะยากนะครับผมสำหรับผู้รักษาประตูคนใหม่สำหรับเชลซีนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงตัวที่กลับมาแล้วแจ่มหน่อยแล้วกันนะครับผมกับคนนี้นะโรเมโอลาเวียนะอันนี้เป็นรายงานจากนิซ่าคินเซล่าของ BBC นะครับผมมีการบอกนะบอกว่า ฟอร์มของลาเวียเนี่ยมันดีขึ้นมากเรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ตามพาดหัวข่าวเนี่ยแหละบอกว่าโอ้โหเรื่องของความสามารถเนี่ยไม่มีคำถามนะแต่ที่คำถามเนี่ยเรื่องของความฟิตซะมากกว่า ฝั่งของนิซ่าคินเซล่าเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ย เรียนรู้ที่จะเล่นโดยไม่มีโรเมโอลาเวียนะครับผมแต่เกมชนะลิเวอร์พูลไป3-1เนี่ยก็ย้ำให้เห็นเลยนะว่าเมื่อมีเขาอยู่ในสนามเนี่ยทีมมันดีกว่าแค่ไหนนะลาเวียเนี่ยจ่ายบอลไม่พลาดเลยนะตลอด 78 นาทีที่ลงเล่นไปนะและเมื่อเขาเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกนะแฟนของลิเวอร์พูลเนี่ยจะตะโกนนะเอ้ยนายคงได้แชมป์ไปเราไปแล้วหรือนายควรเลือกเราอะไรประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งฟังดูเนี่ยมันอีกมุมหนึ่งมันอาจจะเป็นการยอมรับในฝีเท้าจากแฟนบอลที่เคยพลาดตัวเขาไปแล้วก็ได้ด้วยเหมือนกันนะและแข้งเบลเยียมรายนี้เนี่ยมีจุดเด่นเรื่องของความนิ่งภายใต้การกดดันนะและการสามารถรับบอลจากแนวรับเนี่ยก่อนจ่ายทะลุลายได้ดีนะการมีเขาในสนามเนี่ยทำให้โคพาเมอร์และเอนโซ ฟาร์นันเดสเนี่ยเล่นได้ดีขึ้นเล่นได้ง่ายขึ้นนะและช่วยลดภาระของมอยเซส ไกเซโดได้ด้วยปัญหาเดียวของลาเวียเนี่ยคือเรื่องความฟิตที่ยังไม่พร้อมสำหรับเล่น2เกมต่อสัปดาห์นะทำให้ไม่สามารถลงเล่นนะครับผมในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกได้นะแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยเขาลงเล่นไปแล้วนะครับผม741นาทีมากกว่าฤดูกาลที่แล้ว32นาทีนะและก็ยังไม่เคยเล่นครบ90นาทีเลยนะตั้งแต่ย้ายมาแต่ยังไงก็ตามเอนโซ มาเลสกานะมองในแง่ดีนะว่าอาการบาดเจ็บของลาเวียเนี่ยน่าจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆเจ้าตัวเนี่ยมีความสุขกับการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเชลซีนะที่กำลังสร้างใหม่นะซึ่งเป็นสโมสรที่เขาเชียร์มาตั้งแต่เด็กด้วยเหมือนกัน ความฟิตไม่น่าห่วงอย่างที่บอกอยู่แล้วนะแต่การที่ไม่ได้ใส่ชื่อลงมาเนี่ยเพราะฉะนั้นนัดชิงอาจจะไม่ได้เห็นลาเวียก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะแต่จะเป็นทีมจะเป็นแบบใครลงไปเล่นแทนอะไรประมาณนี้ก็น่าจะมีคำถามอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะรอดูแล้วกันนะแต่ในแง่ของว่าถ้าไปช่วยในคอนเฟอเรนซ์ไม่ได้ก็มาช่วยในพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะช่วยให้ได้มากที่สุดแล้วกันใน3นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกสำหรับโรเมโอลาเวียนะครับ โอเคอ่ะลาเวียอีกสักข่าวหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่ยังไม่เขาเรียกอะไรนะ เป็นการพูดถึงจากอดีตตำนานพรีเมียร์ลีกนะแล้วก็นิวคาสเซิลรวมถึงทีมชาติอังกฤษด้วยนะอย่างอลันเชียเลอร์นะครับผม The Hot Shot นะมีการพูดถึงนะบอกว่า โอ้โหฟอร์มของลาเวียเนี่ยฟอร์มของน้องเวียเนี่ยมันแจ่มมากเลยนะเขาเนี่ยควบคุมแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมกับลิเวอร์พูลนะและแสดงให้เห็นถึงคลาสของเขานะครับผมเมื่อตอนมีบอลนะมันทำให้คุณเนี่ยสงสัยเลยนะว่าเชลซีเนี่ยจะอยู่ที่ไหนนะว่าถ้าหากว่าแข้งเบลเยียมรายนี้เนี่ยสามารถลงเล่นได้ทั้งตลอดฤดูกาลด้วยนะ หมายถึงว่ายังไง เชียเรอร์เนี่ยบอกว่าโอ้โหถ้าสมมุติว่าไม่เจ็บเลยแล้วเล่นได้ทั้งฤดูกาลเลยเนี่ยโอ้โหเชลซีมันจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็น่าเสียดายน่าเสียดายที่หายไปสักพักแบบหายมาไปอะไรประมาณนี้ก็ขอให้รักษาความฟิตแล้วก็ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดแล้วกันในช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้นะสำหรับโรเมโอลาเวียนะครับผมมาแล้วเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆลงทีไรนี่ก็ฟอร์มแจ่มมากๆเลยเหมือนกันนะสำหรับโรเมโอลาเวียนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่2ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานนะจากเอลันคนอนะครับผมเป็นนักข่าวนะที่โอ้โหอยู่ทั้งคอร์ทออฟไซด์อยู่ทั้งหลายๆสื่ออยู่ทั้งหลายๆสื่อเยอะมากๆเลยนะครับผมคนตามประมาณ 200,000 กว่าคนนะมีการบอกนะครับผมฟังหูไว้หูไปก่อนก็ได้เป็นมีการบอกว่าตอนนี้เนี่ยเชลซีแมนยูอาร์เซนอลท็อตแนมฮอสเปอร์ไบรตันคริสตัลพาเลซเนี่ยกำลังจับตานะครับผมสถานการณ์ของโจเบลลิงแฮมนะดาวเตะของซันเดอร์แลนด์อย่างใกล้ชิดอยู่ด้วยเหมือนกัน สั้นๆประมาณนี้ ก็ อาจจะเพราะว่าเป็นชื่อของเบลลิงแฮมด้วยมั้งอะไรประมาณนี้แล้วก็คงหวังว่าแบบเฮ้ยน้องก็จะมีความสามารถใกล้ๆกับพี่อะไรประมาณนี้เอาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยน้องเนี่ยจะโดดเด่นเท่าพี่หรือเปล่าแล้วเชลซีหรือว่าทีมอื่นที่เล่าให้ฟังไปเนี่ยจะมีทีมไหนที่ได้ไปร่วมทีมนะรอติดตามกันต่อไปแล้วกันโจเบลลิงแฮมนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมกับเรื่องของสโมสรโลกหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ย official แล้วนะครับผมมีรายงานเนี่ยมีใบประกาศออกมาแล้วนะครับผมเรื่องของคลับเลออนนะที่จะถูกตัดนะครับผมออกจากศึกคลับเวิลด์คัพนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นรายงานนะมีการพูดถึงนะบอกว่าสโมสรนะครับผมคลับเลออนเนี่ยจากเม็กซิโกนะครับผมได้สูญเสียการอุทธรณ์นะต่อฟีฟ่านะและจะไม่ได้เข้าร่วมในการแข่งขันฟุตบอลสโมสรโลกนะครับผมที่สหรัฐในต้นเดือนหน้านะศาล อนุญาโตตุลาการกีฬานะครับผมหรือ CAS นะมีการบอกว่า ยืนยันนะตัดสินนะครับผมในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยได้ตัดสินให้เลออนเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันนี้ได้นะเนื่องจากว่ามีเจ้าของกลุ่มเดียวกันนะครับผมกับปาซูก้านะซึ่งเป็นทีมนี้เข้าร่วมการแข่งขันด้วยซึ่งขัดกับกฎของฟีฟ่านะเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของร่วมกันในการแข่งขันเดียวกันด้วยเหมือนกันคณะกรรมการเนี่ยได้ตรวจสอบนะครับผมรวมถึงการตั้งนะครับผมกองทุน trust นะครับผมของสโมสรเรออนเนี่ยโดยเจ้าของสโมสรนะครับผมและสรุปว่ากองทุน trust เนี่ยไม่เพียงพอที่จะมาสามารถรับหน้าที่ปฏิบัติกฎตามกฎระเบียบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะเลยตอนนี้เนี่ย ศาลก็เลยมีการตัดสินนะครับผมว่าทีมที่จะเข้ามาแทนที่คลับเลออนเนี่ยน่าจะเป็น1ใน2ทีมนะครับผมนั่นก็คือ LAFC นะหรือไม่ก็คลับอเมริกานะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากไซมอนโจนของ BBC นะครับผมมีการบอกนะบอกว่าฝั่งของ เชลซีเนี่ยอาจจะได้คู่แข่งใหม่นะครับผมซึ่งอาจจะเป็นตัวแทนนะจากอเมริกานะอย่าง LAFC นะหรือไม่ก็คลับอเมริกาจากเม็กซิโกนะครับผมลงเตะเพลย์ออฟเนี่ยตัดสินกันนะถ้ามีไทยมาแทนที่สำหรับคลับเลออนนะซึ่งถูกถอดไปแล้วนะครับผมเรื่องของกฎที่มีสโมสรเดียวกันนะครับผมทีมเนี่ยจะสามารถเข้าสู่รอบรายการเดียวกันได้นะโดยคลับเลออนนะเคยอยู่กับเชลซีนะครับผมแล้วก็ฟลาเมงโกรวมถึงนะครับผม เอสเปซองนะครับผมอยู่ในกลุ่ม D ด้วยเหมือนกันนะซึ่งหมายความว่าเชลซีเนี่ยจะต้องรอดูนะครับผมว่าจะได้ใครเนี่ยไปร่วมทีมนะซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็น LAFC นะตอนนี้เนี่ยที่มีทั้งโอลิเวียชิลูนะครับผมแล้วก็ฮูโกโยริสนะเป็น2แข้งดีกรีสูงนะที่เคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกมาก่อนนะส่วนคลับอเมริกานะครับผมเป็นทีมอันดับสูงสุดใน ranking ของสมาพันธ์ที่ยังไม่ได้สิทธิ์ร่วมรายการนะครับผมรายการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มในวันที่15มิถุนายนนะโดยนัดชิงชนะเลิศเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่13กรกฎาคมที่สหรัฐอเมริกาด้วยเหมือนกันนะ ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าในกลุ่ม D เนี่ยตอนนี้ที่คลับเลออนถูกถอดไปนะครับผมจะมีเชลซีฟลาเมงโก้นะแล้วก็เอสเปลองนะครับผมที่จะต้องรอเจอนะระหว่างคนที่จะเข้ามาเนี่ยระหว่าง LAFC หรือไม่ก็คลับอเมริกานะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะได้เป็นทีมไหนเข้ามานะครับผมอ่ะก็อย่างที่บอกนะเดี๋ยวพอก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มเนี่ยวันที่15มิถุนายนเนี่ยวันที่1ถึงวันที่10มิถุนายนเนี่ยจะมีตลาดสั้นๆเปิดก่อนนะเดี๋ยวก็รอดูกันว่าตอนนั้นเนี่ยเชลซีจะได้ใครมาร่วมทีมด้วยนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมข่าวเยอะมากเลยนะวันนี้มัน มันแน่นมาจากเมื่อวานนะเมื่อวานเนี่ยปวดไมเกรนนะก็เลยไม่ได้ทำคลิปข่าวยาวๆทำเป็นคลิปสั้นๆของมาเกเลเล่ไปแทนเมื่อวานนะข่าวบางส่วนก็เลยแน่นมาอยู่ที่วันนี้เลยนะครับผมเอาใครที่คิดเห็นยังไงคลิปวันนี้นะครับผมเอามาเลสกาพาลั่นนะพาทีมเข้ารอบรองชนะเลิศเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าจะได้แชมป์ด้วยหรือเปล่านะแล้วก็คิดว่าไงอยากจะปล่อยชาโลบาไหมหรือว่าแบบอยากจะเก็บไว้มากกว่านะครับผมแล้วก็คิดว่าตอนนี้เชลซีเต็งแค่ไหนที่จะคว้าฮุยเซ่นนะครับผมมาดริดไม่สู้แล้วด้วยเหมือนกันนะเอาคิดยังไงคลิปวันนี้ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องbordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ